ก็ สวัสดีนะครับทุกท่าน น้องๆทุกท่าน ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ จริงๆปกติเราจะจัดหลังปีใหม่ใช่ไหม วันนี้
ปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สองพันห้าร้อยพูดผิดปะเนี่ย
เผื่องานไม่ได้หยุด
ปีใหม่ก็หกเก้า
เออหกเก้าแต่ว่านี่เราจัดปีหกแปด สวัสดีก่อนเรื่องสวัสดีกล้องด้วย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อวรตาต้นมณีค่ะ
อ๋อในใครบอกได้บ้างไหมว่าเรามีพัฒนาการอะไรขึ้นมาบ้าง
น้ำหนัก
เอาน้ำหนัก
มินตรงไหน
คุณมิ้น
ศักยภาพของคนที่ร้าน
ปีหน้าปีหกเก้าก็เป็นครั้งแรกที่เราได้งานแต่งมา ได้จัดงานแต่งเนาะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับแต่งอยากกินข้าวในครอบครัวเล็กๆน้อยๆพร้อมกับผูกข้อมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลือกร้านเราปีนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากคุณคุณมิ้นขอบคุณเบลที่อยู่กับเรามาเกือบสองปีแก๊ปนี่อยู่ตลอดตั้งแต่เปิดร้านเปิดร้านได้แป๊บหนึ่งแก๊ปก็มาแล้ว น้องจิว ก็เป็นน้องที่เคยมาช่วยงานเราคิดถึงเสมอและจิวก็ขอบคุณที่มาอุดหนุนพี่ตลอด
<laughs>
อาทิตย์หน้าเราก็อาจจะต้องสู้กันสิ้นปีหน่อยเนาะ วันนี้ก็ทานให้อิ่มนะกินถึงตีสาม มีใครจะพูดอะไรกับร้านเราบ้างไหม พี่ใหญ่ก่อนเออ
<laughs> ก็ดีใจที่ได้มาทำงานที่นี่ค่ะอืมทุกคนที่นี่น่ารักมากอืม
ครับ ขอบยังยังยังไม่ตกมือเพิ่งตบมือเพิ่งตบมือ
<laughs> ก็ขอบคุณคุณลุงคุณโมคุณตั๊กอืม นายจ้างที่ดี
นี่นายจ้างเขาเรียกเพื่อนร่วมงาน
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะ
กินข้าวหม้อเดียวกัน
เนี่ยทำงานแบบนั่นแหละเป็นครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นมาก
ร้อน
<laughs> รอ อยู่ในครัวก็เลยอบอุ่น <laughs> ประทับใจแล้วก็เลือกไม่ผิดเลยค่ะที่ที่มาทำงานที่นี่
ขอบคุณครับ
<laughs>
ต้องต้องขอบคุณพี่ตอยสมิธ
ที่แนะนำมาใช่ไหมโอเค
แนะนำให้มา
มีส่งไหมต่อ
ส่งให้คนต่อไปค่ะ
เออ
อยู่ด้วยกันมาเอ่อตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มแรกๆขอบคุณ เอ่อทีมทีมที่ดีค่ะ ทุกคนแบบเป็นเป็นแบบเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเอ่อจับมือพาร้านไปด้วยกันจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณขอบคุณค่ะที่อยู่ด้วยกันมา <laughs> ขอบคุณค่ะ
น้องเล็กหน่อย
อืม <laughs> เออเป็นนักศึกษาฝึกงาน ที่แบบว่าฝึกงาน เอ้ยทำงานมาก่อนหน้านี้แล้วแบบทำที่นี่ที่แรก งานแรกก็คือเจอ Dinner Talk เลยนะคะ
วันแรกเลย
วันแรกเลย
อันนั้นด่านเจดีย์สามองค์ด่านเจดีย์สามองค์
เปิดประสบการณ์มากค่ะ <laughs> แต่ว่าดีมาก เออ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ ที่ทำงานที่แรกขอบคุณค่ะ
ได้งานมา อยากฟังเสียง น้องน้องเก่าเราหน่อย
หนูก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วงหนึ่งหนูเคยทำงานที่นี่เราจะบรรยายถึงถึงตอนนั้นอะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นยังไง แต่ว่าพอหนูออกมา <laughs> หนูออกมาแล้วอะปัญหาที่พี่ๆคอยบอกคอยเตือนอะหนูก็ มาเจอเอง
ด้วยตัวเองจริงๆแล้วสักที
ประสบ ประสบด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกน้องการจัดการร้านหรือว่ากระทั่งวินัยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็เลยปรับปรุงตัวได้แล้วก็จำเอาสิ่งที่พี่ๆเคยทำปรับปรุงใช้ให้มันดีแล้วก็ทำให้ร้านหนูเป็นระบบอย่างทุกวันนี้ได้ค่ะเป็นวัฒนธรรมมาจากที่นี่ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
ต้องขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วมันมีมีอะไรจะพูดอ่ะ
เชฟฟรานซิสนะครับผู้ก่อตั้งร้าน Na Pana ให้พรปีใหม่หน่อยอ่า
ลุงก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่ที่ที่ช่วยกันที่ร้านเรา ร้านเรา เป็นร้านเล็กๆนะเจ้าของร้านก็จนนะไม่ใช่รวยลุงลุงบอกได้เลยลุงไม่เป็นหนี้ คือคือไม่ได้ไปกู้เงินมาทำธุรกิจ มีเท่าไหร่ทำเท่านั้น แล้วตอน นี้พวกเราไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเป็นห่วงลุงมั่นใจอ่ะลุงพูดทุกปีเลยว่ายังไงร้านนี้อยู่ได้มันก็อยู่ได้ทุกปี นะ เศรษฐกิจบ้านเมืองแย่ นะดูก็รู้นี่จิวทำการค้าตอนนี้รู้ สิ่งที่ร้านเราต่างจากคนอื่นนะลุงอยากจะให้เราให้เราเข้าใจ ที่ร้านอื่นไม่มี เรามาสร้างร้านเนี่ยเราไม่ได้ หวังจะทำธุรกิจเหมือนในทุนทั่วไปที่กอบโกยเงิน เราต้องการตอบแทนคุณแผ่นดิน นะตำนานร้านไปอ่านดูที่ลุงเขียนไว้เนี่ยไม่มีร้านไหนเรากันในที่ทำห้องสมุด เอาหนังสือมาเพื่อหวังจะให้เยาวชนกลับมาอ่านหนังสือ ไม่มีร้านไหนจะมีกาแฟเราดื่มอย่างเราเราได้เกียรติไม่รู้จิวอาจจะออกไปแล้วไม่รู้ใช่ไหม ทูตอิตาลีเขียนจดหมายมาถึงเรา นี่นี่ยังอยู่นี่เลย ชื่นชมไอ้เรื่องพวงกุญแจเราเนี่ยกาแฟเราดื่ม ว่าช่วยเอาวัฒนธรรมของอิตาลีมาเผยแพร่ในเมืองไทยร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่งที่มีเอกอัครราชทูตอิตาลีคนปัจจุบันเนี่ยดิโอนิซีเนี่ยเปาโลดิโอนิซีเนี่ยเนี่ยนี่คือจดหมาย เออต่อให้เป็นร้านมิชลินสตาร์ก็ไม่มีทูตคนไหนเขียนจดหมายถึงเจ้าของร้าน คือสิ่งที่ร้านเรามีมันมันเป็นยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์ค้าเนี่ยเขาเห็นความแตกต่างว่าเฮ้ยร้านนี้มันไม่เหมือนร้านอื่น มันเป็นร้านที่มีห้องสมุด เป็นร้านที่มีกาแฟเราดื่ม เป็นร้านที่สถานทูตเขียนจดหมายมา แสดงความยินดี พวกเรามัน no name อ่ะลุงเองนี่ nobody ในสังคมไม่มีใครรู้จักอ่ะ แต่เราก็ยังมีเอกอัครทูตเขียนจดหมายมาถึงเนี่ย ฉะนั้นทำงานที่ร้านนี้ภูมิใจได้เรา เราทำงานในร้านที่มีตำนาน เราไม่ใช่ทำงานร้านธรรมดาธรรมดา ถึงแม้ร้านเราร้านเราจะไม่ใหญ่ เล็กๆอาณาจักรเล็กๆแค่นี้เองแต่เป็นร้านเล็กๆที่อบอุ่น มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี
กินมีใช้
ไม่ใช่มีกินมีใช้มันไม่ใช่อันนั้นนะคนละอันกัน เป็นอย่างนี้จริงเพราะฉะนั้นทำงานในร้านนี้นะ ทุกคนเนี่ยยังจะต้องเติบโตเหมือนอย่างจิวเงี้ยจิวก็เติบโตไป แต่ประวัติศาสตร์ของชีวิตตัวเองช่วงหนึ่งภูมิใจได้เลยว่าทำงานในร้านดี ในร้านที่จะหาร้านแบบนี้ไม่ได้ง่ายนัก นะเราเป็นร้านอาหารที่มี core value core value ก็คือค่านิยมองค์กร ซึ่งวันหลังจิวอาจจะ มาคุยกับลุงก็ได้ถ้าเห็นความสำคัญ แต่มันสำคัญมาก
ก็ยาว
ที่เราเขียนว่าเราต้องมี คุณธรรมคุณภาพ ความใส่ใจในลูกค้าและชุมชนน่ะ ไอ คิว ที ซี อ่ะใช่ไหม คุณธรรมก็คือร้านเราต้องไม่โกง
ลุงเอา
ต้องซื่อสัตย์วัตถุดิบทุกอย่างต้องต้องต้องดี คุณภาพต้องดีต้องสนใจมวลชน
ว่าใครเขาจะเอาไอโฟนมาจับเขาจับแค่สองร้อย
เราไม่เคยจัดงานในสนามแล้วส่งเสียงดังให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน ต่อไป ถ้าจิวเจริญเติบโตธุรกิจนะจิวต้องสนใจสร้าง ค่านิยมองค์กร
ห้องหนูไหนอะ
นะแล้วถ้าถ้าวันหลังอยากจะสร้างจริงมาปรึกษาลุงได้ลุงจะให้คำแนะนำแล้วมันจะช่วยให้ธุรกิจจิวเนี่ย
เบอร์สาม
เดินไม่ไม่ผิดทิศทาง เนี่ยสำคัญเนี่ยร้านเรามี ลุงมี ลุง เกรงใจเขามากเลยเราไปบริจาคเงินอ่ะ
วันนี้เออใช่
วันนี้เราไปบริจาค อย่าไปพูดก็ได้ลุงเราไปบริจาคเงินให้กับ
เป็น
โรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลเลย
เราไปกันหลายคนนะ เราก็ไม่ได้บริจาคมากมายอะไรหรอก แต่เขาให้พระทุกคนเลย <laughs> รู้ว่าเกรงใจมากเลย ให้ได้พระมาหมดทุกคน แล้วเราส่งอะไร
ส่งวันนี้คือส่งของเป็นเสื้อผ้ากับอาหารแห้งไปให้ในสามจังหวัดชายแดนที่กำลังเกิดเหตุปะทะกันอยู่ซึ่งเราส่งไปในนามร้านนั่นแหละก็เชิญน้องๆทุกคนไปแต่ว่าแก๊ปติดงานพี่ก็เลยไม่ได้บอก
คือ อืม
ไปที่จังหวัดศรีสะเกษหนึ่งกล่อง
อืม
ไปที่จังหวัดสุรินทร์หนึ่งกล่องแล้วก็สระแก้วหนึ่งกล่อง
อืม
ตอนนี้ไปรษณีย์ไทยถึงสามสิบธันวาเขารับฝากของไปให้ ศูนย์อพยพชายแดนมีอยู่ประมาณห้าจังหวัดมั้ง
ชายแดน
ห้าหกจังหวัดเนี่ยแหละฟรีห้ากิโล
อืม
ถ้าใครมีก็รีบไป
ใครมีเสื้อผ้าเก่าไม่ใช้ไปได้เลย
แต่แต่อย่าแพ็คเกินห้ากิโลนะ
ห้ากิโล
ถ้าเกินห้ากิโลเขาจะให้เอาออกแล้วก็ให้มันได้ห้ากิโลใช่
เอาให้เหลือห้า แล้วก็ส่งฟรีเลย
ส่งฟรี
ถือว่าลุงให้ค่าค่าขนมไปกินขนมปีใหม่ ไม่ใช่โบนัสนะ
บอกว่าไม่มีโบนัสหรอคะ
นี่ไม่ใช่โบนัสถ้าโบนัสมันต้องเยอะกว่านี้ โอเคนะลงขอบคุณทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจับฉลากกันนะเออ
ขอบคุณครับ ต่อไปเราก็จะเข้าโหมดการจับของขวัญปีใหม่
ไปจับ
ปีนี้เราจะจับแบบใหม่ คือเราจะหมุนวงล้อเพื่ออะไรนะ
เป็นวงล้อนี่
หาโชค
วงล้อมหาโชคในนี้จะมีเบอร์กล่องของขวัญหมดเลยเราลองอธิบายกติกาหน่อยดิ
สรุปคือมีกี่คน
ก็คือกติกาตอนแรกเราก็จะให้
ห้าหกเจ็ดแปด
คนใหญ่ที่สุดของร้านนะคะ
คนใหญ่ที่สุดก็พี่ละ
ผู้อาวุโสที่สุดในร้าน
ทำการ
ทำ <laughs> จะทำการหมุนว่าเบอร์ไหนจะได้เป็นคนแรกนะคะ
อ่า
เป็นคนจับคนแรกใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะโอเคใช่ค่ะ
จบ
อุ้ยหมุนแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอให้ได้เบอร์สามสอง
โอ
เฮ้ย
้
ของลุงเบอร์ห้า ของลุงเบอร์สอง สอง
เบอร์สองเป็นคน แล้วแล้วถ้าหมุนโมหมุนได้เบอร์อะไรหมายความว่า
ใช่ค่ะ ก็คือจะได้ของขวัญเลย
ก็คือพี่โมเป็นคนได้อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อจะเริ่มหมุนแล้วนะครับของผม
เข้าใจ
ได้ของใครวะ
เบอร์อะไร
เบอร์สี่
เบอร์สี่
งั้นมีหาเลยเบอร์สี่
เบอร์สี่ของใคร
อ่าแล้วตาลุง
ไอโฟนสิบเจ็ดไม่ใช่ใช่ไอโฟนสิบเจ็ดค่ะ
อ่า ดีแล้วล่ะ
ต่อครับหมุนต่อ
สาขาเบอร์สามสาขา
ของหนู
ของหนูอ่ะ
มันเริ่มต้นค่ะพี่ตั๊กเริ่มต้น
แรงดึงดูดมาก
ได้ของจิวเหรอ
อ่าจิวมาจิวมามอบ
หนึ่งสอง
อ่าหมุนแล้วอ่ะ
ลืมลบว่ะ
ไม่น่าจะได้มั้ง
ลืมแล้ว เฮ้ยไม่
ของหนู
เฮ้ย <laughs> ของใครคะ
ของหนู
โอ้ยของมัดหมี่นะครับ ถ่ายให้มา หนึ่งสองไปตามมัดหมี่ครับ อยากได้เบอร์อะไร
ไม่รู้
เบอร์เจ็ดวะ เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดหนึ่งสองสามโอเคฮะเหลือสี่เบอร์ครับ
เฮ้ยบิวชัวร์เลยอ้าวมันเยอะเยอะเลยอะ
สี่เบอร์
ก็ได้ของกันเองแล้ว
แก๊ปจะได้ของใครแก๊ปจะชี้ ของผม
ได้สองกล่อง
แก๊ปเมื่อเมื่อปีที่แล้วแก๊ปได้อะไรนะ
ได้เต็นท์ไง
อ๋อ
แก๊ปได้ของโมปีแล้ว
ได้สองอันเลยเหรอ
อีกรอบ
เพื่อจะให้คนนั้นมากด
เพื่อคนนั้นมาจับ
มากดไงมามาจับฉลาก อ๋อเหลือแค่สามคนนะสามคนมีไง เบอร์อะไร
เบอร์แปด
แปดแม่
อ่าไปจับไปกด ถ้าได้เบอร์แปดห้ามเอานะครับ
แล้วปีที่แล้วใครได้ห้องลุงวะ
เบอร์
เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
โอ้ยได้ผ้าห่ม ได้ผ้า
เบอร์หนึ่ง
แล้วที่เหลือสองอันก็ไม่ต้องจับแล้วเดี๋ยวต้องแลกกัน อาจจะได้ของคนอื่นก็ได้
ใช่ มันไม่ กดตรงกลางไปเลย ตรงกลางเนี้ย
อ่ะ
หก
โอ้ของใคร
ของเบล
อะไรนะนี้ป่ะ
ใช่ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เหรอ
นี่ป่ะ
โปรไหม หนึ่ง
โอเคจบ
สอง โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง
น้องวันหมีได้ของพี่แก๊ปนะคะ
โอเค
ตอนนี้เราต้องแกะใช่ไหม
เอาแกะ แกะเริ่ม เริ่มตั้งแต่หมายเลขหนึ่งก่อนไหม
หมายเลขหนึ่งก่อนก็ได้
เออ
เอาบอกกล้องหน่อยดิว่าแต่ละคนได้อะไรบ้าง ของผมได้พัดลมนะครับเย้ ตักได้ของใช้ในบ้านครับ ไฟลายทิชชู่น้ำยาปรับผ้านุ่ม แก๊ปได้ เตาแก๊สปิกนิก กับหมอน อะไรนะเออ บอกเขาด้วยว่าปีที่แล้วได้อะไร
ปีที่เราได้เต็
ปีที่แล้วได้เต็นท์นะครับ ปีที่แล้วได้เต็นท์
น้องจิวได้อันนี้คือเตาอบนะคะ
เอ้ยน่ารัก
จิวได้เตาอบเออ
เตาอบแต่ว่าปีปีนั้นได้ไมโครเวฟปีนี้ได้เตาอบค่ะ
อ่าน้องมันมีล่ะครับปีนี้ได้อะไร
หนูได้พัดลมยักษ์ค่ะ
ว้าวลุงก็อยากได้อันเนี้ย
ตั้งแรกจากพัดลม
โอ้ลุงอันเล็กอ่ะ
ไปแลกกับลุงดีกว่า
อะไร
อ่า
ลุงได้พัดลมจิ๋วอ่ะ
อันนี้ได้อะไร
ลุงได้พัดลมจิ๋วอ่ะมันมี
พัดลมจิ๋วสีชมพู คุณมิ้น turn ไม่เอา turn ไม่เอาเครื่องนี้แลกกับเครื่องนั้น หม้อชาบูนะครับ
ต้องไม่เอามาใช้
อันนี้เคลือบอะไรนะเทฟลอน ส่วนน้องเบลได้
กระเป๋าเดินทางค่ะ
โว้สีชมพูสุดยอดเลยเก็บของไปหอเลย
เข้ามาใน
โอเคก็กิจกรรมก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้จะถูกใจไหมคะกลิ่นกลิ่นนี้ก็ถือว่าหอมดี
กินต่อ